ผมสวัสดีช่วงเวลานะครับ พอดีว่ามีเรื่องเครียดนิดหน่อยกระทันหันตอนแรกจะทำคลิปอันนี้ออกมา จะทำออกมาตั้งแต่ก่อนเที่ยงแล้ว พอดีว่า ติดตามเทเลแกรมกับไอ้ Dream NFT นะครับก็เลยแบบเสียเวลานิดนึงต้องขออภัยด้วย ชิบะนะชิบะมีการเซ็นสัญญาแปดเดือนนะครับผมสำหรับ ตัว PlaySide นะครับซิงนะ แปดเดือนที่ว่านี่เขาจะทำ เกมการ์ดนะแล้วก็จัดการเรื่องราคานะครับผม contract เรื่องราคาแล้วก็ ตัวเกมการ์ด planning ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตน่าเป็นเรื่องน่าสนใจเหมือนกันนะสำหรับผมผมมองอย่างนั้นนะครับผม อีกอย่างหนึ่ง นะไหนนะ กับอ่าไซโตชิคุซามะนะครับผมได้เซ็นสัญญาเรียบร้อยนะหลายคนอาจจะไม่รู้นะ PlaySide Studio คืออะไรนะครับผมมันคือแหล่งรวมเกมนะครับผม Holy shit ผมไม่ได้โฆษณาทูนะครับผมมันขึ้นมาเองนะเดี๋ยวหลายคนจะสงสัยว่าผมโฆษณาทูนะครับผม ไม่ผมไม่ได้ตังค์อะไรจากทูสักบาทนะครับผมส่วนลดผมก็ไม่ได้นะแล้วเขาก็มาโฆษณาในเว็บไซต์ของผมนะจริงๆผมผมว่าถ้า ในข้อกำหนดมันมีเขียนมาวะผมต้องไปดูในข้อกำหนดที่ผมเซ็นสัญญาก่อนว่าตอนที่ผมเอา เอาทูมาใช้เนี่ยมันมีข้อกำหนดไหมว่าเอ่อไอ้นี่โฆษณาจะขึ้นมาได้อัตโนมัติ เขาไม่มีแล้วไปเก็บตังค์จากเมืองนะโท เพจไทยเนาะ ทำเกมอะไรบ้าง ทำเกมหลักๆหลายเกมนะครับผมที่ใน Steam ก็มีนะ หลายคนคงเคยเห็นเกมนี้ใน คุณฮาร์ดล็อกเกอร์น่าจะเคยเล่นนะครับผมแล้วก็ คุณเบลเฟอร์น่าจะเคยเล่นเกมนี้อยู่นะน่าจะน่าจะไม่ได้อันนี้ผมไม่ได้ดูนานละ เกมนี้มาตั้งแต่มกรานะครับผมค่อนข้างดีนะมีคนติดตามเยอะมีคนซื้อไปเยอะมากนะครับผมกำไร ภาพสวยนะ สิ่งสำคัญก็คือช่างหัวเกม พี ซี มันประเด็นคือเกม mobile ที่เขาเป็นคนรับจ้างผลิตและผลิตเองมีอะไรที่น่าสนใจบ้างอย่างจูแมนจิอย่างเงี้ยคุณภาพของคุณภาพของภาพเนี่ยดี น่าสนใจตรงนี้แหละคือ เราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับว่านี่คือเกมที่เขาจ้างมานะ เคซี่แลบจ้างนะ จ้าง PlaySide นะครับผมแล้วตัว PlaySide สร้างเองก็มีอยู่ โดย PlaySide ส่วนใหญ่ที่สร้างเนี่ยจะเป็นเกมแนว เกมแนวโมบ็อกอะเกมแนวหัวสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมอะซะเยอะนะครับผม คุณภาพเกมถ้าหนึ่งถึงสิบผมกล้าให้สิบดาวเลยนะ โดยไม่อวยนะเพราะว่าเราเคยเล่นเกมเขามาก่อนนะครับผมเรารู้สึกว่าคุณภาพของเกมเขาเขาใส่ใจในการทำ มันไม่ได้เกี่ยวกับว่า คือคนที่ทำเป็นใครนะครับผมแต่อยู่ที่ว่าทีมงานที่ทำเป็นใคร และทีมงานที่ทำน่ะเขาใส่ใจที่จะทำมันจริงๆออกมา แล้วผมก็อยากจะดูนะครับว่าตอนที่มันออกมาเป็นโทรศัพท์ใช้โทรศัพท์เล่นเนี่ยมันจะเป็นยังไงเหมือนกัน แล้วเกมการ์ดในอนาคตอาจจะอาจจะไม่ได้ แจ่มว้าวขนาดนั้นก็ได้แต่อย่างน้อยสุดก็คือเราจะได้เห็นแล้วว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยอีกแปดเดือนข้างหน้าเนี่ยเราจะได้เห็นชัดๆแล้วว่า นับจากนับจากเดือนนี้นะอีกแปดเดือนข้างหน้านะครับผมเรามีโอกาสได้เห็น ตอนนี้เกมออกมาแล้ว เราน่าจะได้เห็น beta ตอนเดือน ไม่เดือนสองก็เดือนสามโดยประมาณนะครับผม แต่ถ้าตัวเต็มๆอาจจะเป็นเดือนห้าเดือนหกนะ ซึ่งผมก็คาดหวังคือคนเรามันก็คาดหวังอยู่แล้วเกมการ์ดมันออกมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้เล่นเกมการ์ดใช่ไหมแล้ว รายได้ที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตก็มาจากอากาศนะครับผมหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ย supply มันเหลือ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนี่แล้วมันจะ มีประโยชน์เอ้ยเดี๋ยวนะไม่ใช่เหลือ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนี่แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรเพราะมันโดน burn ไปเยอะแล้ว หลายคนไม่ได้ดูนะว่ามันมีเหรียญในเครือข่ายของมันนะคือสายจูงอันนี้นะครับผม แล้วก็เหรียญ bone เหรียญกระดูกคือชิบะมันไม่ได้เป็นแค่เหรียญตัวชิบะตัวเดียวนะโดดๆในจักรวาลนะครับผมหลายคนสงสัยว่าเฮ้ยมันมีแค่ตัวเดียวนี่แล้วมันจะไปเงินมันจะได้เพิ่มยังไงแล้วอัตรา supply มันลดลง คนก็ใช้น้อยลงนี่ ตอนนี้เวเนซุเอลาตั้ง พื้นที่ในการ shop shop นะในการซื้อขายนะครับผมเกือบร้อย shop นะซึ่งผมมองว่าเฮ้ยมันเป็นประโยชน์ที่เกิดขึ้นในอนาคตนะ แล้วก็ไอ้ส่วนที่ BitMart โดนโดนแฮ็กเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาทั่วไปอยู่แล้วนะครับผมไม่ได้เดือดร้อนอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วและอีกอย่างหนึ่ง คุณ มองถึงความเป็นจริงในอนาคตต่อไปในข้างหน้านะครับผมซึ่งโอกาสที่เกิดอุปสงค์อุปทานเกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีขึ้นเรื่อยๆนะก็ไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินนะครับผมยังไงก็ระมัดระวังด้วยสำหรับการลงทุนทุกการลงทุนนะจ๊ะไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมต้องขออภัยด้วยนะที่ลงคลิปช้านิดนึงเพราะว่าผม ไปเคร่งเครียดกับโดเรมอน Dream NFT นะครับผมแต่เขาตอบกลับมาแล้วผมรู้สึกชื่นใจแล้วว่าอย่างน้อยๆที่สุดก็คือ supporter ตอบกลับมาผมยังมีโอกาสที่จะได้เหรียญหรืออาจจะอาจอาจยังไงก็ตามอ่ะมันก็มันก็น่าจะได้นะไม่ช้า น้ำตาจะไหลน่าจะได้แล้ว เดี๋ยวรอติดตามใน Telegram อีกทีครับผมว่าจะมีอะไรคืบหน้าไปในอนาคตนะครับผม โอเคไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ